แล้วมึงลอยไปไหนอ่ะมึงจะลอยไปไหนวะ ไอ้พี่มึงลอยไปไหนอ่ะ เอาล่ะพี่ซีดก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกมที่เรารักอย่างเกม Dragon Ball Sparking Zero กันอีกแล้วนะก็ไหนๆก็ซื้อเกมมาก็เล่นกันให้คุ้มหน่อยนะพี่พีนะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นทางด้านของตัวเดียวแล้วก็กดเป็นทางด้านของตัวประกอบล้วนๆเลยโอเคไหมจะไม่มีแบบว่าพวกตัวหลักอะไรทั้งนั้นแหละกูอยากจะเล่นไม่มีตัวหลักเลยไม่เล่นเลยแบบว่าซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วโอเคไหม
เออไม่มีตัวหลักเลยใช่ไหม โอเคโอเค
เฮ้ย
ตัวประกอบว่ามึง
เฮ้ยมันเป็นตัวประกอบแล้วเป็นตัวหลักมันชนะไปแล้วมันก็กดตัวใหญ่เหมือนกันดิว่า
ไม่ใหญ่ดิกูก็ตัวปกติ
เอ้ยตอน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  เฮ้ย เฮ้ยกาลิกุโฮ
โอ้ยหลบได้โอ้ ไอ้กูใช้พลังไม่ได้ด้วย
อ้าวมันเป็นเอเลี่ยนแวร์
อ้าวไซบอกตอนนอนนอน
เฮ้ยซูเปอร์ไซ
อื
ซูเปอร์ซูเปอร์ไซซูซูเปอร์ไซยัน
ม เฮ้
เฮ้
ย
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บูมกูใช้ไม่ได
เฮ้ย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 
้ โอ้ ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยา
กันอยู่นะเอ้ยโอ้กันได้
เฮ้ย ไอ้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่เอ้ย
แม่งชาติไหนตายเนี่ย โอ้ยโอ้ยแบกไอ้
แม่เอ้ยตีช้าเลยเว้ย
เฮ้ยความร้อ
เย้
น ความร้อนสูง
ไอ้บูมบูมลองปล่อยกาเลกโฮมาดิ
เอาจัดไปดิกาลิกูโฮ
ว้าว ไอ้เหี้ยแม่งก็จะหลงก็หน่อย
Five minutes later.
โอเครอบนี้เรามา roleplay กันไหมเดี๋ยวกูจะเล่นเป็นเจ้าสืบมึงกดพี่เถียนมาไหม
อะไรกูจะเล่นชายที่เร็วที่สุดในจักรวาล
พี่เทียนหมายถึงบาต้า มึงจะเลิกบาต้ามาเออระวังนะกูกระโดดจับได้นะหรือจะเล่นเป็นนับปะเดี๋ยวกูโดดใส่หลังแห้วไหม
กูกูจะเล่นตัวที่เร็วยิ่งกว่าบาต้ามันเร็วสุดในจักรวาลแล้ว
ไอ้เจอโกเจอผีจีน <laughs> ผีจีนผีจีนมาแล้ว ผีจีนมาแล้วจ้า เฮ้ย นายบอกจะไม่เล่นตัวหลักแล้ว
เอากูเร็วที่สุดในจักรวาลอ่ะ
แล้วจะเอาตัวนี้มาสู้แล้วกูสู้ไง
แม่ขอ
อ้าวผีจีนผีจีนดูการเคลื่อนที่แบบผีจีน ผีจีนผีจีนการเคลื่อนที่แบบผีจีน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 
เฮ้ย
โอ้ยพี่พี่ขอโดดก่อนได้ไหนกูจะตายแล้วแบบกูตายไปเลยป่ะเฮ้ยชื่อตาไม่ตายลาก่อนครับคุณเทน ลาก่อนลาก่อนคุณเทน
จ้า
เอาเราจะกัดทำไม
ไอ้การกูไม่ได้กดกันไม่ได้กดอะไรเลยไหนลองดิ่กูลองขยับ
แม งลาลาก่อนครับคุณเทน
เฮ้ย
เฮ้ยกระโดดเกาะเลย เย้
เอาเลิกกูแล้วเลยอ่ะ
อ้าวเฮ้ย damage เก้าหมื่นเลยนะเอาแล้วระวังกูคนเทนอีกรอบนะ
อ้าว แต่มีดัชนีไหมลองปล่อยดัชนีมาดิกูจะลองกดกดปัดได้ไหม
ได้เลยดัชนีพิฆาต ลาก่อนคุณเทนรอบสอง เทีย
เอ้า
เลิก
เอาตายแล้ว
เอากูยังไม่ตายกูผีจีน ลาก่อนคุณเทนรอบสาม
แม่งลาก่อนคุณเดน
ไป ไป กูตายที ในที่สุดกูก็ตายที อ้าวระวังกูถุยน้ำลายกลายเป็นหินนะพี่
เฮ้ยตัวนั้นเออ
ถุยเลย
แล้วมึงทำยังไงกับตัวนี้วะ
เอาตัวไหน
ไอ้นี่กูเป่าขลุ่ยใส่เลย
เออทาเปียนไอ้ไอ้ตัวนี้ในเซเนเวิร์ดอะโคตรไร้เทียมทานเลยตัวมึงอะชาร์จเลยอิมแพควอลแคน
แล้วมึงปล่อยเร็วจังวะ
อ้าวกูเป็นปีศาจ อีวิลเฟลม ขาทอง
โอ้แล้วกันไม่อยู่ด้วย
อุ้ย หมื่น damage
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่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 
เฮ้ยกันได้กันได้กันได้เฮ้ยขาทุ่งโกคิระเจโดจิเซ่นี
โอ้มันกันไม่ได้อ่ะกิ๊กโกงยิ่งหาย
่ เฮ้ย มึงจะกันไฟได้เออ แม่งโมโห
โอ้ยเชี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 ย
เฮ้ยแม่งดาบไร้เทียมทานเอาแม่งเอ้ย
แม่งแม่งดาบไรเดียบเลย เฮ้ยเฮ้ย
ไปไป อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย เฮ้ยแม่งใช้ทำไมตายหลายรอบไม่ได้ใช้สักทีวะมึงคิดดูดิมิสเตอร์ซาตานเป็นตัวละครที่ tier ต่ำที่สุดในเกมนี้เลยนะเว้ยมันจะขนาดไหนวะ
เจอพ่อมดกูหน่อยไหมล่ะ
บาดี้แม่งตัวไหนอะตัวนั้นนะ
เฮ้ยพ่อมดตัวจริง
เอ้ยแกบังอาจควบคุมจอมันบูแกชาร์จพลังอะไรไปเนี่ย
อืม แม่งใส่เลย
เฮ้ยแกเอาแล้วแกกันได้หมดเลยเอ
หม้ดพลังเลยนี่
ย เฮ้ยเพลงมัดซาตาน เฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเลย
วัดโถ เฮ้ยไม่เป็นไร พี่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 
เฮ้ยไม่พักไม่พักแต่ก็
พี่พี่น่าตาแรงตาแรงสุดของกูแล้วไอพี่กูจะตายแล้วพี่ขอดูท่าไม่ตายหน่อยท่าไม่ตายพี่ซาตานโอ้ยดูท่าชาร์จกูดิ จาก นี่เอ ขอโทษเจ้ามาโทษนี่ใจ
โอ้ย โอ้ย
แม่งรุ่นพี่กูมาช่วยใจ เฮ้ย
มึงเวนะไม่ตายกู
แม่งได้ทำไม นี่ทิ้งระเบิดใส่หัวเลย เจี๊ย
ไปเลยกูโดนอันตีกูดิ
ไหนอติมึงอะแม่งตัวกูบินไม่ได้แม่งเอ้ย
ไหน
เร็วเข้าตัวกูบินไม่ได้
เออ
อะไรอะ อะไรอะ
เฮ้ย
แม่งเป็นแค่ระเบิดโกโก้เองเออเอาแล้วมึงระวังกูนะกูบอกไว้ก่อนเพลงดาบของกูนั้นไร้เทียมทาน แม่งกูฟันหางมึงขาดนะ ไอพี่แต่ละตัวมึงนี่แม่ง
ก็ตัวประกอบปะวะ
ไอ้เหี้ยนี่มันเก่งนะเว้ย
วูบกังฟู
ไอ้ฟาร์มหลักแสนตามใจชอบโอ้โห ยาจิโรเบะมีถั่วเซียนอัพกูมีท่าถั่วเซียนระวังนะเลือดเต็มนะนี่นี่เนี่ย เจี๊ยเอ้ย
เฮ้ยปลาก็ดิน
แม่งเอ้ยพี่รับที่พี่อุ้ยอ๋อ
เอ้ยแล้วดู เฮ้ย
ไปไป
โอ้ยไม่ไม่ไม่โดนเลย
เฮ้ยเหนื่อยแล้ว
โอ้ดาวหาย
ไอ้หลอกเล่น
เฮ้ยหนึ่งหมื่น damage
ขอบใจแอคแท็ก ที่
แล้วกูใส่ไม่หยุดอ่ะเอา ulti เลยเฮ้ยไอ้นี่
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
ไอ้บูมกูยังให้มึงยัง ulti เลยนะ
เฮ้ยโจไดอ่าเรียบร้อยเลยเรียบร้อยแล้วล่ะกูไปแล้วล่ะ
นี่ เฮ้ยมาเลยสามตัว
เฮ้ยมาสามตัวเลยว่ะ
เฮ้ยแม่ง triangle
ไอ้เหี้ยมึงเหมือนภูมิใจอันนี้ยาจิโรเบ้นะ
น่าสมเพช
ไอ้เหี้ยยาจิโรเบ้นะไอ้เหี้ยแม่งถ้ามึงเลือกเวจิต้าลิงยักษ์มันกูฟันหางขาดเลยแหละ เอาแล้วตัวนี้แล้วระวังนะเตรียมตัวเลยแหละตัวนี้กูชอบที่สุด
ระวังขยับไม่ได้นะ
มึงระวัง อ้าวลีคูม Ultra Miracle Fighting Attack โอ้ย พี่ลองดูท่าในตำนานกูดิเฮ้ยลีคูม
เฮ้ ย
Ultra Fighting Miracle เฮ้ย อ้าวไม่โดนอ๋อคือท่านี้เหรอ มันคือท่านี้เหรอ
โอ้ยเกือบตายแล้วเหรอรอดเดียว
เชี่ยรีคูม Eraser Gun โอ
ไอ้บูมขอใจบ้างด้ิ
โห รีคูมแกเน็ตบอบเบอร์ รีคูม Ultra Eraser Gun
ไอ้เหี้ยหยุดจะได้มาโง่ใส่กูดิ
รีคูมแกเน็ตบอบเบอร์
ว้า กูไม่ได้เล่นเลยไอ้ควายเอ้ย
แม่งสมแล้วนี่เป็นชาวไซยันโอ้ยฮิเดนการ เอเลียนเอเลียนเอเลียนแวร์โอ้ยกอยเอเลียนแวร์ตายดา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  เออ
ไอ้เหี้ยไอ้ตัว
เฮ้ย กูก็
เออกูก็
เอ้ยคลื่นพลังระเบิดขั้นซุปเปอร์ เฮ้ยเอาไม่โดน
เฮ้ยเจอปืนใหญ่กูนี่ไง
เฮ้ยป้องกันลำแสงป่าขั้นซุปเปอร์
แม่งลำแสงปากก็ซุปเปอร์
โอ้
ไอ้เราเดียว
ยโอ้ยหมื่นนะเบด
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมิสติกเบรด
เอ้ย Gigantic Flame
เราจะทำเสียงตัวใหญ่แล้วเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าวแล้วกูแปลงร่างเลย
เฮ้ยทำได้ด้วยอ่ะ
โหด
โอ้ยเฮ้ยล่างนี่อ่ะ
ระวังตายนะ
เอาแล้วระวังด้วย มึงไม่รู้ซะแล้
เฮ้ย
วว่าพลังมันต่อกันขนาดไหน
เฮ้ยนี่ไงเอ้า
เฮือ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 
มุมมุมมุมเดียว
เฮือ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 
อย่า เข้ามา
เฮือเอา
เฮ้ย
ไอ้
แม่งชักดาบเลยอย่าเอ้า
เอา
ตัวใหญ่
กูตัวใหญ่ เงย
เฮ้ย
เงย
เฮ้ยมันตัวใหญ่เกิน
เง ย ขาทง โกเขมันจะโดนเจนซ่า
ตัดเอาเลยอ่ะ
Five minutes later.
พี่ให้ทาย กูคือโกคูหรือบาดัก ถ่ายเลย กูไม่ใช่ทั้งคู่แต่นี่คือทาเลสนะกันนะ
เอ้ยกูว่าอีกแล้ว
ไอ้พิกโกโลพิกโกโลใส่หมวก ทาเลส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 
อุ้ยเชย
ทาเลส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 นี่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 ทาเลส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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทาเลสกูคือซุนทาเลสไอ้สัตว์
นี่ไง
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
ภาพขาว
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ควาย
เฮ้ย
นี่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  แม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแม่งเอ้ยตัวใหญ่เอ้ย
เฮ้ย
Killer Driver เจี๊ย
โอ้ ควันออกเลยเหี้ย
นี่ไง เอาค้างเล
เอาค้างเลย
ยค้างเลย นี่ไง
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเอาเออ นี่เอาเออเอาเออเอาซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
ทำเหี้ย กูลูกก่อน
ซ้ำเลยเฮ้ยเฮ้ยแม่ซ้ำซ้ำเลยเจี๊ย
ไอ้บอสกูเป็นลูก เอาค้างเลย
ค้างเลยนี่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 
ขึ้นระเบิดกันทุกเปอร์
ให้ทาย นี่คือโกคูหรือบาดัก
เฮ้ยบัดดัก
ผิดทาเลส เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ให้ทายดิใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกูไม่ใช่เฮียกูทาเลส
ไม่ใช่ทาเลส
เฮ้ยจะไม่ใช่กากรถดิ
นี่มึงบาดักไอ้สัสมึงจะไปทาเลสทำไมอ่ะเฮ้ย
แม่เวลาคืนต่อ
มาเกย ไป
เฮ้ย
อ้าว บูสพลัง เอาแพ้ โวย
เฮ้ย
โวยโวย โวย เฮ้ย
ถ้าขัดไม่ได้เลยเลยวะ
เฮ้ย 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 สมา
แหวกเอ้ยตาดิ
เฮ้ย แม่ง ตายนะเธอคาคารอต โอ้สองหมื่นเก้าเลย เฮ้ย
เฮ้ยชนะแค่ทาเลสปากดีวะ
ไม่ไม่ใช่ตาเลสเมื่อกี้บาดักไอ้สัตว์กูอยากรู้มานานแล้วว่าแกเก่งขนาดไหน
กูอยากรู้มานานแล้วว่าตัวนี้จะขนาดไหน
ไอ้ ราชัน
เฮ้ยใจร่างกำใหญ่อยู่เลยนี่
กูราชันนี่ เฮ้ย
เออ
Powerful Dead Beam
พลังขึ้นเต่าต้นตำรับ
เร็วกว่าหรือเปล่าโอ้เท่ากันว่ะ
เฮ้ย หมัดสังหารหมู่ต้นตำรับเฮ้ย
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิงโค กูแม่งเทีย พอพันสูงสุด
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
แม่งชัดก่อนพี่ชัดก่อนโอ้ย ไอพี่ท่าไม่ตายที่พลังแห่งตระกูลโค พลังแห่งตระกูลโค ไอพี่พลังแห่งตระกูล
ท่าสุดยอดแม่งเอ้ย
เฮ้ยเอาลูกศิษย์มาเลย
เฮ้ย
ไป
เฮียตั้งลีลาตั้งนาน
ไอ้เหี้ยพวกกูพลังแห่งตระกูลโค เฮ้ย นี่ไง
แม่งเอ้
โอ้ยแม่งขี้สอนจังวะ
ย ไป ไปเป็นลีลาใช่ไหม
นี่ไง
แม่งเอ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
นี่ไงมึงไหวอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยท่าอย่างนานอะ
แม่งคือท่าที่แรงที่สุดของพลังคลื่นเต่าแล้ว เฮ้ย แม่งมันบินไม่ได้เว้ย
บินหนีเลย
มึงต้องลงมาถ้ามึงอยากรอดอ่ะ เดี๋ยวกูไว้ชีวิตอ้าวไอ้ ไอ้มันปล่อยมาตอนไหนวะกูลังพูดเลย
ถ้าไม่ตายมึงกินเวลาเป็นนาทีเลยมึงรู้ป่ะ
พลังขึ้นเต่าต้นตำรับ นี่ นี่แล้วเจอนี่
ไอ้ควายโอ้ยแม่งโคตรลีลาเลยเย้ย
เอ้ยเอ้ย
แม่งกูเกลียดมึงไว้แก่เอากูตายเล
เอ้ย
ย
กูกูเล่นร่างเหล็กด้วยโอเคไหม
มึงเอาเด็กกับเด็กมาเจอกันเปล่า
อ้าวได้ด
อ้าวจัดไปดิพี่จัดไปเลย
ี ไปเลยกูเอาเด็กมาเจอมึงเลยแหละ
อ่ากูว่าเด็กมาเจอมึงเลยเหมือนกันแหละ
ไอ้ควายเอ้ย
แม่งเอ้ยถึงจะดูเด็กกว่าผมแต่ก็เป็นคุณพ่ออยู่ดี
อ้าวแล้วกูเป็นคุณพ่อไง
โอ้ยแม่งชุดนี้รู้เลยไอ้ภาคไม่ดัง
เฮ้ยพ่อนี่ดังนะ
นี่ไงแหวกเข้ามาเลยกูแหวกเข้ามาเลยที
แม่งคนเร็วนะ เออ
โอ้ย เฮ้ย โอ้ยควิกเลยเหรอ
โอ้โห โอ้โหโคตรไวอ่ะ แม่งเอ้
โอ้ยเฮียโดนอีกแม่งเอ้ย
ย นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงเล่า
เฮ้ย
นี่เอ้ยรับพ่อไปเลย
เฮ้
เฮ้ย ว้า
ย
ว้าตาย
ตายเลยไม่ได้เล่นเลย
แม่งพลังของพ่อกู
สองหมื่นมาอะไรอ่ะ
โอเคพี่ซีก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และเกม Dragon Ball Sparking Zero ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็หวังว่าน่าจะชอบกันนะจ๊ะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็แนะนำว่าไปซื้อเล่นกันมาได้นะครับแล้วก็น่าจะที่ที่เราลงคลิปไปก็น่าจะเปิดนานแล้วนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจกับมันแต่กี้ด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย